ครับสำหรับวิดีโอทุกนี้ผมก็จะมาาจะมาซ่อมฐานสว่านกันก็คือฐานตัวนี้เราชาร์จไปก็ไม่ค่อยเก็บไฟแล้วครับเนี่ยใช้งานก็ใช้งานเัิ่มเยอะไปหมดครับใช้งานนี่ครับชาร์จชาร์จแล้วก็เท่าครับ นี่ครับกดนแล้วใช้งานได้ไม่นานถานตรงนี้เพราะถ่ายอะไรแบตเตอรี่ทุกก้อนน้ตบุ๊กของน้ตบุ๊กของอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นลักษณะเป็นแบตเตอรี่ขนาดนี้แบบแนี้ครับอายุการใช้งานก็เราใช้ไปสักพักหนึ่งเวลาเราชาร์จก็ไม่ค่อเข้าหรือว่าเก็บไฟได้น้อยครับก็คื เราก็มาดูกันว่าเพราะอะไรว่าอะไรเราก็มาดูกันถ้าเราใช้ไปใช้ทํางานต่างๆสว่า,า,วานแบบนี้ใช้ดีครับก็สักพักเราไม่ต้องซื้อฐานใหม่ไม่ต้องไปซื้อก้อนใหม่ก็หลายใช้เงินเยอะก็เราต้องดูเองว่าซ่อมเองได้นะครับ แบตเตอรี่ลักษณะอยู่อย่างนี้ข้างในครับเข,า,ขาจะเป็นแบตเตอรี่เป็นก้อนๆ้อนเล็กๆครับก้อนก็อหนึ่งจุดห้าโวลต์อะไรเขก็ว่าครับนะครับข้างในก็จะอยู่ลักษณะา,านี้สาเหตุที่ว่าเราชาร์จแล้วก็ไฟไม่ก็เก็บไม่ก็เข้าแล้วก็ถ่ายออกจช้าถ,ถ่ายถ่าย,ายออกเร็ว มันตายออกเร็วเราก็มาดูกัน ah. ว uhm. like like ่าหลักว่าเขาแกะปุ๊บแล้วก็ตำรวจดูว่าอ่ามันจะได้ทุกก้อนอ่ะสมบูรณ์ไหมดูง่ายๆครับก็ดูที่ข้างขั้วขึ้นสนิมไหมโอเคนี่ก็ใช้ได้สมบูรณ์นี่ก็โอเคสมบูรณ์ดีอยู่เราก็ดูไปเรื่อยๆก้อนอ่าถ้าสมบูรณ์ก็โอเคถ้าทัางที่ใช้เครื่องวัดก็ได้ครับ นะครับโอเคก็ข้างบนทีนี้เรามาดูข้างบนกันว่าข้างบนอ่าเนี่ยเราเห็นแล้วเห็นจุดเสียเนี่ยจุดนี้ถ้าขึ้นสนิมแบบนี้ก็แปลว่าน่าจะหมดอายุการใช้งานแล้วลูกนี้ยังเลยก็เขาก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ตัวนี้นี่ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นก้อนนี้ด้วยดูก่อนก้อนนี้ก็ใกล้แล้วทารบก็ปกติบางบางทีเสียก้อนเดียวอะเราก็ต้องทิ้งทั้งทั้งทั้งลูกทั้งทั้งแ็กแล้วก็ซื้อใหม่ ก็เป็นการสิ้นเปลืองครับถ้าเราแกะปุ๊บเนี่ยก็อโอเคอยู่ก้อนนี้แต่ก้อนเดียวครับวันนี้ก้อนเดียวล้วเราลอ,ลองทําดูว่าถ้าก้อนเดียวนยเราจะเอาเปลี่ยนก้อนนี้ครับก็ทําการเปลี่ยนโดยอันนี้ก็ต้องออกออกครับเดี๋ยวก็ไปใส่ใไหม ข้างหลังก็โอเคปกติดีก้อนนี้ที่ทําให้เรามีปัญหาแล้วก็แง่ออกเลยเอาออกเอาออกต้องระวังครับเพราะว่าเผืือไฟก็ยังมีประจุอยู่ เค็มหรือว่าทำให้ตรงก็ได้ให้ลองสภาพเดิมระหว่าเขาจะเอาก้อนนี้ออกแล้วก็ใส่ก้อนที่ผมเก็บไว้หรือว่าแบตเตอรี่นี้มีขายไปตาม มีขายตามจบตามเว็บตามอะไรครับก็มีขายมันจะรีขนาดนี้ครับเขก็อนนี้ถึงข้างหลังจะดีแต่ข้างหน้าเขารู้สึกว่าไม่มีคุณภาพนะเนี่ยก็แต่ต้องจำมาไว้ครับต้องใส่ลักษณะเดิมนี่คงแล้วกบอกเดี๋ยวจะโยนกัน Okay. ขาดก็ไม่เป็นไรเราเชื่อมาใหม่ mm hmm. ก็เอันนี้กาอย่ให้ก้นนี้ขาดอันนีเนแบบ้เป็นการประหยัดใช้แบบเป็นการประหยัดไปในตัวครับ có thể là đạt กันเตอร์กะได้กันเตอร์ออกเลยก้อนนี้แต่เรา<อ>ต้องจำเอาไว้ว่าต้องเป็นขั้วลบที่ลอยอุ้ยเห็นไหมอันนี้ขั้ขวลบขั้วนี้หวขั้วลบเขาก็ไปนั่นได้ต้องระวังนะตัวนี้ต้องเป็นลบแล้วเราก็อันนี้แบตเตอรี่ที่ผมเก็บเอาไว้ที่ผมเก็บไว้ข้างบนนี้นต้องเป็นลบนะ ที่ผมเก็บเอาไว้ที่จเดาของเก่าของเก่าที่ผมเก็บเอาไว้เน,นี่ยตอนนี้ต้องเป็นลบอ่าน,นี่ลบก็กใส่นคะครับน,นี่ก็โอเคก็ใช้ได้อ่าแล้วก,ก็เที่ยงก็ได้วยกันครับก็อันนี้มีปัญหาหรือเปล่าเราดูไม่น่าจะมี ก็ใกล้แล้วันนี้ก็ลองดูก่อนชาร์จก็ไม่เต็มชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เต็มถ้าว่าแบตเตอรี่เราไม่ค่อยดีมี่คุณภาพทีนี้เราก็ต้องเชื่อมลบโอเคเชื่อมรัขูดตั้งหน่อยครับ ใช้น้ำยาประสานครับ้ำยาประสานลก็เชื่ ทำเองได้ถ้าเราไม่ขูดก่อนเขาก็จะไม่ค่อยติดเอาขูดมาเลยไม่ติดเลยอันล่างไม่ค่อยติด ความร้อนความร้อนอาจจะลงมาถึงเ็แล้าก็ต้กดความร้อนให้ถึงถ้าเขาไม่ติด เะร็ยากใช้ใจเย็นๆครับเที่ยงก็พอประมาณนี้ก็พอเสรม่เขาไหลไปไหนได้โอเคอันนั้นก็ได้แล้วแต่ตัวนี้ก็จะต้องอยู่ตรงนี้อันนี้เขาอยู่ลักษณะ

internet nít, để mới có lời đây có có ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็หาเทปอ่อมาลัดเทปเป็นกระดาษก็ได้ครับเป็นนี้ก็ได้ครับป็นนี้ก็ใช้ได้ 你呢？何が เซลแอตลียครับแล้ววันนี้เราทำเซลเซลเป็นเสื่อมเปลี่ยนได้วัวนี้เราดูก็โอเคถ้าตัวไหนเสียถ้าเราไม่เราเสียตรงนี้น Tá

vỏ xài nốt thì con thì nó là thoải mái phải cặp cái đường nó subscribe ทดลองใส่สองตัวก่อนก็ได้อืมตัวนี้อ๋อทางข้างทางข้างเลยกดนิ่หน่อยเออไม่ได้ไใช่งไรตรงที่ตรงนี้ทดสบอบดูยังใช้ได้นี่ขนาดเราแค่เปลี่ยนเซลล์น่าก็ได้ โอเคแต่เดี๋ว้วแต่นนตอนนี้โอเคอืมนี่ก็ข้างอย่โอเคแล้วทีนี้เราก็ต้องลองชาร์จฐานก,นก่อนว่าเขาจะเก็บประจุได้ดีไหมชาร์จประจุชาร์จไว้ ได้ดีก็ลงได้ใส่ที่เดียวลงแล้วแล้วจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งผมก็ใส่ข้างนี้ผมก็จะมีลงปกติแล้วทีนี้ผมก็จะลองอ่า จริงไว้ครับต่อนั่นคือถ้าเราไม่ใช้ให้ไม่ได้ไม่เต็มรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแเราก็จะได้ตรงนี้อันนี้นะครับชาได้เหมือนเดิแล้วประสิทธิภาพก็จะดีขึ้น <millet. S 2> <Nah, S 2> ดีกว่าเดาิดีกว่าตัวเก่าเพราะตัวเก่าตัวนี้แหละที่มีปัญหาดูง่ายๆครับถ้าท่านนี่มีเครื่องมือวัดก็ดูเอาส่วนไหนที่ขึ้นสนิมแล้วอขอบคุณครับสำหรับวิดีโอต่อไปก็ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆที่ว่าช่วยเหลือ,อกันได้ก็คือช่วยแล้วก็บอกกล่าวกันได้ก็จะ,ะแนะนำครับขอบคุณครับสวัสดีครับ